สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า มื้อนี้นะคะ ปอยกสิไปเลี้ยงเจ้าพ่อนะคะบ่ได้บนนี่อย่างแต่ว่าสิไปเลี้ยงเอามีไก่หนึ่งไก่มีเหล้าขาวข้าวแล้วก็พวกขนมหวานผลไม้นะคะ แล้วก็กับข้าวมื้อนี้แม่เฮ็ดนี่หยังให้กิน
แกงไก่แกงไก่ใส่กล้วยเคยกินปะ
อืม แกงไก่ใส่กล้วย
อืมแกงไก่ใส่กล้วยใส่พริกอ่อนอร่อยแซ่บตัว
ไก่บ้าน
อืมไก่บ้าน
อืม
ตำพริกแกงตัวน่ะ
อ่า
ให้จะหั่นปั่นพริกแกงพริกแกงหมดละ อืม
อันนี้กล้วยนะคะ กล้วยดิบ อันนี้ไก่บ้าน อันนี้พริก แล้วก็ใส่บะเขือ ใส่พริกแกงพร้อม เดี๋ยวปอยให้เบิ้งพริกแกงนะคะ นี่ อันนี้เหลือน้อยเดียว แม่สิเฮ็ดไว้เป็นโลโลเลยนะคะ นี่
ได้ได้ถุงหนึ่ง
พริกขั่วตำเรียบร้อยนะ
นึ่งถุงหนึ่งอะพริกแกง
อันนี้เป็นพริกแกงที่แม่เฮ็ดเองนะ แม่นะคะอยู่บ้านแม่เฮ็ดพริกแกงขายเป็นกิโลนะคะ
แล้วก็
กิโลเท่าไหร่แม่
สองร้อย
กิโลละสองร้อยบาท อร่อยมาก เป็นพริกแกงแบบว่าสูตรโบราณค่ะ นี่แม่ก็กำลังเฮ็ดอยู่ กระชาย
กระชายตะไคร้ข่าผิวมะกรูดหอมกระเทียม
เครื่องแบบว่าแน่นมากนะคะ ในในหมู่บ้านเนี่ยส่วนมากเขาก็สิมาสั่งแม่แบบบ้านงานเสียเขาก็สิมาสั่งแล้วก็พี่สาวก็สิเอาไปขายอยู่ตลาดทุกมื้อนะคะ ก็ขายได้ทุกมื้อเลยนะคะ เผ็ดหอมแซ่บนะคะ กิโลละสองร้อยบาทนะคะ ใครที่แบบว่าสนใจอยากสิแบบลองซิมลองเอาไปเฮ็ดเบิง เน้นว่ารสจัดนะคะ พี่แกงของแม่แบบรสจัดอยากลองกินเบิงนะคะก็สั่งซื้อได้นะคะ
มันไม่เปิด
ทักมาในเพจ spoy channel ได้นะคะเดี๋ยวปอยยี่บอกให้แม่เฮ็ดแล้วก็ส่งไปให้มันเผ็ดดีค่ะ แม่บอกว่ามันบ่เปลืองเวลาเขาใส่เขาผัดใส่
มันอร่อยมันแซ่บหอมพริกแกงใส่พริกแกง
ใส่น้อยเดียวก็หอมแล้วก็เผ็ดแบบรสจัดอะ
แต่นิดเดียวก็แดงกับก็เหลืองผัด
เข้มข้น
สีสวยสีสันนะ
อืม
ผัดพริกแกงนะสีสันสวยดี
นี่ค่ะ อันนี้ไก่เอาไปเลี้ยงเจ้าพ่อนะคะ
ใส่ใส่พริกนะ
น้ำจิ้มรสเด็ดจ้า นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่
ที่ไปอยู่กับปูบุญล้าใจผมน่ะนี่ก็ไปอยู่ทำงาน ขอให้ได้งานดีๆขอให้พ่อแม่รักขอให้ หน้าบริษัทเราแม่
พอ ตอนนี้ปอยกลับมาไหว้ปู่แลนะคะ
ที่เงินไปทำ
เป็นเจ้าพ่อพญาแลเป็น
เออ
เป็นเอ่ออนุสาวรีย์เป็น
ไปไหนไปมาไปไปรถไปเรือก็ขอให้ปูปกปักรักษาคุ้มครอง
เจ้าพ่อประจำเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะเจ้าพ่อพญาแล วันนี้ปอยไม่ได้มาวนมาบนไว้นะคะแต่ว่าแบบมาไหว้เพื่อแบบเอาเป็นแบบสิริมงคลค่ะ
ทุกไหลนอกไหลเป็นไหลหลายน้อยนะเงินทองก็ได้ได้น้อยก็ได้หลาย เดือนหนึ่งก็ได้เดือนละหมื่นกว่าบาทเอง
ปีใหม่ก็เลยพาพ่อกับแม่มาไหว้นะเบิ่ง
งามให้แม่ใจให้แม่แข็งแรงเงินได้ต้องเงินได้หลาย
พ่อกับแม่ยังจมมาแล้ว <laughs> แต่โดดแล้ว
สาธุขอให้โชคให้ลูกได้
นี่พ่อ
งานดีๆได้งานดีๆก็
นี่ค่ะ พ่อเฮ็ดแล้ว นี่ฝีมือพ่อ โอ้ย เสียงบ่มีเดี๋ยวแป๊บนึง เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ทุกคนค่ะ มันบ่เห็นเนาะ มันอยู่แบบในในกระทะ ก็ผัดไก่ใส่อั่นกล้วยค่ะ ผัดไก่ใส่กล้วยเหมือนผัดเผ็ดนี่แหละ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าปรุงจั่งใดนะ มีกะเพรา มีพริก มีกล้วยดิบค่ะ ให้กินกันบ่พี่น้องเอ๋ยเช้านะคะนี่ก็ต้มไก่ ไก่ในเล้านี่ล่ะค่ะ ไก่เต็มบ้านบ้านปอยนะ นี่พ่อต้มไก่ให้กิน สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินอั่นแกงไก่ใส่มื้อนี้ชายเดี่ยวค่ะ มื้อนี้เป็นอีกอีกวันหนึ่งนะคะ จากต่อจากคลิป <laughs> ที่แล้วเบิ่งจากชุด เพราะว่าไปบ้านหมู่มาค่ะ กลับดึก ก็เลยตื่นสายก็เลยบ่ได้มาถ่ายตอนที่พ่อเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ อันนี้แกงไก่เนี่ยข้าวเหนียวเก่าล่ะค่ะ มาแล้วจ้าเบิ่งก่อนสิจั่งใดค่อยสิเห็นเนาะเฮ็ดจั่งใดคะซ้ำมันเถอะเนาะบ่เห็นดอก อันนี้ก็ต้มไก่ค่ะ นี่ สดให้เบิ่งต้มไก่นี่โบ้ยบักนาวนี่มาเป็นก้อนนะจ๊ะใส่บักกอกพร้อมในบ้านนี่ต้มไก่บ่ใส่พริกปรุงเอาข้างนอก มาปรุงพริกผงเอาข้างนอกต้มไก่คนไทยค่ะ นี่จ้ำก่อนจ้ำอืมพ่อนี่เฮ็ดแกงเผ็ดนี่เผ็ดเรียกไก่บ้านมันสิแบบเหนียวแน่เดี๋ยวแม่เบิ่งไม่อย่างก็แม่ต้องคำมากมากไปไหนบ่ได้ติดมากอ่ะนี่กล้วย กล้วยกับบักแข้งค่ะ ครั้งแรกคือกันได้เนี่ย อืม อื
ชอบอยู่ในนี้ไหม
มีครับเชิดคุณหยุดครับก็ยังสงสาร
อืม รสชาติ บ่มีฝาดเลยแม้แต่นิดเดียว
ข่าไฟแดงไหมเอาเพลงข่าไฟแดง
รสชาติเหมือน มันมันอ่ะ มันมันมาก เหมือนเผือก แต่บ่มีกลิ่นเผือกบ่มีกลิ่นอีหยังบ่มีกลิ่นกล้วย กินเข้าไปบ่รู้ว่าเป็นกล้วยแบบ
ลองยัง
มันนุ่มอ่ะ เคี้ยวลงไปมันแบบ
ใหม่เนสกาแฟ Black Rose เราคั่วให้เข้มเพื่อความเข้มสุดขั้ว
นุ่ม เหมือนเขากินเผือกต้มมันต้มอ่ะมันเกี่ยวกับมันต้มอะค่ะ
หอมเข้มชวนหลอดจุด
อืมไม่คิดว่าจะเป็นกล้วยนะเนี่ย
และแบบโจมตีใหม่เนสกาแฟ Black Rose
พี่สาว
วันเสาร์นี้พบกับ T-Pop Stage Show New Year Special กับเบลวริศรา
อืม
เอ็ม ซี Special Stage ของจูนธีรตีเซนสุภพงศ์และรอชม Special Stage ต้อนรับวันปีใหม่ กับสามหนุ่ม Trinity เชอร์ตา X ครีมโบอารีนาโชว์สุดพิเศษของแอลลี่ X ไอซ์พาริสวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนี้สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
อืม หอม
ชุดเครื่องนอนซาติน สารกำจัดวัชพืชแกนิครั้งเดียวจบครบทุกหญ้าในนาข้าว กลับเข้าสู่เวทีแห่งโชคชะตาที่ใช้เสียงร้องเบิกทางไปสู่บัลลังก์แชมป์และวันนี้เราได้ผู้ท้าฝันคนใหม่ที่จะมาชิงแชมป์กับไรอันจากการเสี่ยงโชคของคุณแป้งล่ำศิวนารี
ครับ กล้วย ต้องใส่หมักแข้งพร้อมนะ <coughs> หั่นพริกใส่เป็นเม็ดๆเลย
เออสมใจสมใจนั่งบ่นนะฮะ
กล้วย
สมใจบอกเอ้าเขามาเร็วทำไมเขาไปก่อน
กล้วยค่ะ กล้วยดิบ
โอเค อ่ะเจมมาจากจังหวัด
อืม
ชัยภูมิครับผม
ชัยภูมิอำเภออะไรครับ
อำเภอซับใหญ่ครับ
อำเภอซับใหญ่ฝันของเจมในรายการคือ
อยากได้เงินเป็นทุนการศึกษาครับผม ก็อยากได้ให้จนจบปว
บ้านซับใหญ่นะหนู
ส สองนะครับ
ตอนนี้หนูเรียนชั้น
ปวสหนึ่งครับ
ปวสหนึ่งอ่าโอเคมันต้องมันต้องใช้เงินประมาณกี่บาทลูก
มันก็มีค่าห้องค่าหออะไรแบบนี้ค่า ค่าเทอมแบบนี้ครับ มันก็ใช้ไม่มากเท่าไหร่ครับแต่มัน หาไม่ได้
ก็สำหรับคนที่เหมือนที่เจมบอกถ้ามันไม่มีมันหายาก และยิ่งโควิดแบบนี้ด้วย
เจมเป็นคนชัยภูมิแต่เกิดเลยไหมลูก
ครับผม
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้อายุสิบเก้าปีแล้ว
ที่บ้านมีกันกี่คน
ห้าคนครับ มีพ่อแม่ แล้วก็พี่สาวคนกลาง แล้วก็หลานชายหนึ่งคน แล้วก็ตัวผมครับ ตอนนี้ผมเรียนอยู่ ชั้นปวสหนึ่งครับ อยู่ที่วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เราทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อทำค้าขายครับ ขายพวกผักผลไม้ครับ มีพวกพริก พวกมะนาวแบบนี้ด้วยครับ แล้วก็มีพวกอาหารสดอยู่ด้วย ครับเมื่อก่อนก็ไปขายในตลาดครับ แต่เดี๋ยวนี้กลับมาขายที่บ้านก็ได้น้อยกว่าตลาดนิดหน่อยครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงแบบต้องแบบ มาขายที่บ้านนะคะไม่ขายในตลาด
เพราะโควิดครับผม แล้วเขาก็ปิดตลาดแล้ว ทำให้ต้องมาขายอยู่ที่บ้านครับ
ห่วงคุณพ่อคุณแม่ไหมลูก
ห่วงมากครับผม ไม่กล้าให้ไปขาย สุขภาพร่างกายก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่แข็งแรงมีโรคประจำตัวทั้งสองคนเลยครับ คุณแม่ก็เป็นเบาหวานความดันแบบนี้ครับ พ่อเป็นวัณโรคครับ
คุณพ่อป่วยเป็นวัณโรคอาการหนักไหม
เมื่อปีก่อนหนักครับผม หนักจนกระทั่งผมคิดในใจว่าจะไม่ไปเรียนต่อครับ จะทำงานช่วยพ่อหาเงินช่วยพ่อ กลัวไม่มีค่าเทอมครับไม่มีทุนครับ ก็เลยต้องช่วยกันครับ
เดี๋ยวเพลงสิมาแล้วเด้อ
เรียนหนังสือตอนนี้
อืม เพลงสิมาแล้ว
เตรียมทำอะไรบ้าง
เมื่อก่อน
ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ไม่ที่ไม่มีโควิดครับ ก็รับจ้างร้องเพลงทั่วไปครับ แล้วก็ทำงานด้วยครับ
ทำงานอะไรคะ
รับจ้างทั่วไปครับ
อืม
ตามบ้านหมู่บ้านครับ แต่พอมีโควิดเข้ามาครับ
กล้วยดิบไม่หมายเชื่อว่ามันจะคือมันต้ม
งานร้องเพลงก็หายครับ เลยไม่ได้รับงานร้องเพลงเหมือนเดิมครับ ก็เลยได้มาขายลูกชิ้นวิ่งครับ
โอ้ย
แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
ที่นี่ของเราเหรอ
ครับผม
วันนี้
ก็คือเป็นร้านของ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ร้านร้านของผมเองครับพี่สาวลงทุนให้
ทำโท